กินวุ้นกะทินำกันค่ะพี่น้อง รอบนี้จับตัวดีดี <laughs> ของแท้บ่บาดนี้ วุ้นกะทิค่ะ หอมมัน หวานน้อย แช่เย็นๆ ฮ้อนๆ กับคายฮ้อนพี่น้องเอ้ย หอมกะทิ แซ่บ รอบนี้ผ่าน <laughs> รอบที่แล้ว ผงวุ้นบ่พอพี่น้อง เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง รอบนี้เลิศ แซ่บ บ่ค่อยหวานนะคะ บ่มัก มึงนะ รอบก่อนบายก็บ่ได้พี่น้อง <laughs> ได้เอาช้อนซดกิน เลยลองเฮ็ดใหม่ เพราะว่ารอบนั้นเฮ็ดเป็นอันวุ้นกะทิใบเตยนะจ๊ะ กะทิเป็นอันจับตัวดีอยู่แต่ว่าใบเตย ผงวุ้นบ่พอมันเลยเป็นเป็นน้ำ <laughs> ก็เลยลองใหม่ ตอนแรกว่าสิเฮ็ดอัน อันวุ้นกะทิแช่ฟักทองนะจ๊ะ ก็เลยฟ้าว บักอึบ่บ่มีพร้อม โอ้ย สดชื่น แช่เย็นเลยเด้นี่พี่น้อง พุ้นน่ะ กะทิอีหลี <laughs> แซ่บ เด้อค่ะ มาคายฮ้อนนำกัน เมื่อกี้ก็เฮ็ดอันนี้ เฮ็ดวุ้นกะทิ โอ้ตาย แล้วก็ทอดหมูกระจกอีกค่ะ แม่เขาติดใจ อันนี้ทอดใหม่เด้อค่ะ กรอบคือเก่า โอ้ย บ่เคยผิดหวัง หมูกระจก พุ้นน่ะ อื้อหือ <laughs> คัก ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง แซ่บ